ธัญญ่า อาร์สยามไลฟ์ฟาดเดือดถึงขั้นยกมือไหว้วอนคู่กรณีหยุดระราน หลังเจอแซะถึงบุพการีมานานนับปี ลั่นขอยอมให้อีกฝ่ายปัญหาจะได้จบ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีสำหรับธัญญ่า อาร์สยามที่ล่าสุดขอไม่ทนอีกต่อไป ออกมาไลฟ์เดือดกลางไลฟ์ถูกผู้หญิงคนหนึ่งตามด่าระรานถึงพ่อแม่มานานนับปี ถึงขั้นยกมือไหว้ให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ พร้อมทั้งยอมให้บุคคลดังกล่าว เพื่อตัดปัญหาเพราะเรื่องนี้จะได้จบ ธัญญ่าฟาดเดือด หลังถูกระรานด่าพ่อแม่นานนับปี โดยในบางช่วงบางตอนธัญญ่าก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงผู้หญิงคนดังกล่าวที่ตามด่าระรานถึงพ่อแม่ จนถึงขั้นยกมือไหว้ขอยอมถอย ซึ่งเธอได้พูดเอาไว้ว่าพ่อตายแล้วพ่อแม่ใครตายพูดให้มันดีๆนะ คือเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็อดทนจะด่าก็คือด่าแค่คนเดียวอีนี่รับมาตลอดอยู่แล้วพูดมาสิ เอาอดีตมาเมนแซะแซะอย่างนั้นเอาพ่อแม่ตัวเองมาเล่นดิจะเอาพ่อแม่คนอื่นมาเล่นทำไม อวดพ่อแม่ตัวเองไปเลยจะบอกว่าพ่อแม่ตัวเองดีครอบครัวตัวเองดีพูดไปเลยไม่มีใครเถียง วันนี้ดีกว่าทุกอย่างไม่มีใครเถียงให้ดีกว่าทุกอย่างเลยให้สวยกว่าให้ทุกอย่าง perfect กว่า แล้วยังไงต่อเอาอะไรอีกวันนี้คุณ perfect กว่าทุกอย่างค่ะฉันสู้คุณไม่ได้สักอย่าง เอาอะไรอีกคะคุณชนะค่ะเอาอะไรอีกคะจบไหมจบได้ไหม ยกมือไหว้พ่อแม่ผู้ปกครองของผู้หญิงคนนั้นขอความกรุณาสั่งสอนบุตรหลานของท่าน อย่าระรานถึงพ่อแม่ของคนอื่นหยุดด่าแม่หนูต่อให้แม่หนูจะเคยไม่ดีมายังไงแต่หนูก็รักแม่หนู และสิ่งที่หนูทำในวันนั้นหนูมีเหตุผลของหนูทำแล้วครอบครัวหนูดีขึ้น ไม่ได้ต้องการให้ชะนีคนนี้มาด่าแม่หนูนะคะเพราะทุกคนบนโลกนี้ไม่ได้มานั่งด่าแม่หนูจนถึงทุกวันนี้นะ วันนี้หนูขอกราบถึงญาติของผู้หญิงคนนั้นถ้าได้มาดูคลิปนี้นะคะให้เขาหยุดมาด่าหรือมาแซะแม่หนู หยุดมาด่าพ่อแม่หนูพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาก็ดูดีกันทุกคนนะเป็นตระกูลที่สูงส่ง เป็นตระกูลที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นหนูกราบค่ะหยุดให้บุตรหลานของท่านมาระรานถ้าครอบครัวหนูไม่ดี หยุดพูดถึงครอบครัวหนูต่างคนต่างอยู่หยุดแซะตามเมียนตามโพสต์ต่างๆ เขาโพสต์แซะจิกกัดเราโพสต์ทำเราก่อนจนทำให้คนที่รักเราไปเมนกลับ จงยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับคือสิ่งที่ตัวเองทำต้องหยุดไม่ใช่มาลามถึงพ่อแม่ตายแม่ยังไม่ตาย พ่อตายแล้วส่วนแฟนก็แม่ตายแล้วพ่อยังไม่ตายแล้วใครคือคนที่พ่อแม่ตายอดทนมาตลอด แต่วันนี้หนูมาเห็นเรื่องพ่อแม่ตายใครทนได้ อยากดีกว่าดีไปเลยทุกวันนี้ก็นั่งทำมาหากินทุกวันเงินที่ได้ผ่อนบ้านผ่อนรถดูแลครอบครัว ไม่ได้รวยกว่าใครไม่ได้เปรียบเทียบกับใครไม่ได้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์เพราะฉะนั้นอย่ายุ่งกัน ไม่ได้อยากสนทุกคนบอกให้อดทนแล้วพออดทนมันเป็นยังไง เสียงสั่นน้ำตาคลออดทนแล้วเขาลามมาถึงพ่อแม่หนูทุกวันนี้สภาพจิตใจแม่หนูและตัวหนูที่เคยเจ็บปวดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมันดีขึ้นแล้ว แต่วันนี้มีคนคนหนึ่งเอาขึ้นมาล้อใหม่และไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้ชายไม่เคยแย่งผู้ชาย ไม่เคยพูดถึงเลยหนูใจเย็นมามากๆแล้วด่าหนูมาเป็นปีหนูไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถึงแม่หนูจะเคยเป็นอย่างไรมาก่อนแต่แม่หนูเลี้ยงหนูมาดีมากไม่เคยให้หนูไปด่าระรานใครแบบนี้ เขาตามด่าคนรอบข้างหนูด่าแฟนหนูหนูอดทนอดทนทุกอย่างเลยแต่ทนไม่ได้เมื่อคืนมันเจ็บในใจ ด่าพ่อแม่หนูกับพ่อแม่แฟนว่าตายคืออะไร เป็นเรื่องที่สะสมมาเป็นปีไม่ได้ทะเลาะเรื่องอะไร มันเป็นอะไรรวยกว่าดีกว่าสวยกว่าเกิดในตระกูลที่ดีชนะแล้วโอเคไหมจบไหมไม่ต้องเอามาเทียบกัน เราเทียบเธอไม่ได้จบนะ